สวัสดีครับท่านกำลังชมรายการ Guy Minecraft TV นะครับอยู่กับผมเช่นเคยกายนะครับ ไป เข้าเซิร์ฟแป๊บ จะกี่ผม นั่นก็คือ การต่อสะพานนะครับ ผมจะหาที่สร้างบ้านแห่งใหม่ ที่นี่แห่ง เทาวันก็จริงครับ ใส่ที่แพ็คแล้วก็ถ่ายคลิป เดี๋ยวก็ตุกดิ้งดิ้งตุกตุกตุกก็ตุกกระตุก กระตุกตุกกระ กระตุกจัง แป๊บหนึ่ง เปิดให้สุด กระตุกโคตร ขอปรับอะไรนิดนึง เปิดสุดแล้ว ต่อแล้ว เจอสกวยหัวตั้นนะครับ ทำไมว่าจังเลย รู้ละ เหตุการณ์นี้รอบที่สอง เจอ skeleton วันนี้ผมลง mod creeper ไว้ mod creeper เส้นทางแสนยาวนาน ได้ถือกำเนิดขึ้น งั้น ก็ ต้องหาวิธี สำหรับใครที่รู้นะครับว่ารูทเครื่องยังไงครับกรุณาบอกผมด้วยนะครับ บอกผมด้วยว่ารูทเครื่องยังไง จะได้ไม่ต้องรอนาน ช่างมัน ขุดเป็นร่องรอยไว้ <gasps> น้ำมันทานขุดสักก้อนหนึ่ง โอ้โหมดนี่สวยงามเหมือนกัน ที่จะแพ็ค คุณนับเป็นโชคดีมากครับ จาก enchant pickaxe diamond มากจะได้เป็น silk touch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  เอา silk touch ไปทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้เอา fortune มาหรือเปล่าเอามาเว้ย แล้วไม่แต่เล็ก fortune ก็คือขูดซุมนะครับว่าเราจะได้เพิ่มมา 2-3 อันนะครับ โอ้ยเวน fortune ไม่ใช่ตีแรก ดูเอาเราขึ้นยังไงเนี่ย จังไรเมียน โอ้ย ไม่อยากทำลาย ธรรมชาติ แต่ก็ต้องทำลาย ถ้าไปไม่ได้ ที่จะแพ็กนี้สวยงาม ปักไฟสักหน่อย ติดกระบาลนะครับ โอ้ยกระตุก กระตุกกระตุกกระตุก หรือว่ายังไง คงต้องไอ้นี่แล้วแหละ มีวิธีเดียว ในการจะขึ้นไปบนนั้นได้ ลงที่จะแพ็กและกระตุกแค่ ก็คือบอกไม้บอกไม้ไม่ กระโดดดิ ตึบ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  ตึบ ตึบ ตึบตึบตึบ ตึบตึบตึบ ในเมื่อ ผมเคยไปได้กระตุกในแมปมาก่อน ผมสร้างไปเล่นสักแมปหนึ่งก็ยังดี แต่ผมคิดว่าน่าจะสร้างแมปบ้าง ปิดหรี่เสียงหน่อย กระตุก ที่จะแพ็กสวยงาม เจอดงใหม่แล้วครับ มันคือดงอะไรเนี่ย ต่อไป โอ้ยฝนตก ยิ่งกว่าจังไรแมน ซีโฟซีซัน
นี่ต้องไปใส่
ซีโฟซีซันสีทนได้
ทุกอย่างมันมีทุกอย่าง
เอาเตียงมาเนี่ยไม่ได้เอามา เอาเรื่องไงกระตุกมากเดี๋ยวรูด เร็ว เร็ว เอาไปชมบ้านด้วย นับเป็นเรื่อง เอ้ยอยู่ไกลยังวะ ตก กระตุกเกิน โอ้เจ็บ นี่ถึงละ หรือเปล่า จะถึงแล้วกระตุกเหลือเกิน เกลียดความ กระตุกฝนตกจะทำให้มันไม่ตาย ในตอนเช้ามันทำ ตัวอะไรตบหลัง นั่นไง คนเขายิ่งกระตุกอยู่ ตบยากจังวะกระตุก กิมเด้ โกเลม
เอาแล้วข้าวใครถุงอยู่ข้างล่างอ่ะ
โกเลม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 
ของพระเจ้า
โกเลม
เลยไม่กินแม่งเลยง่วงยาเนี่ย
ยาอะไร
ที่มันให้โคตรง่วงทั้งวันเลย
ปรุงยาดำน้ำดีกว่า ยาดำน้ำ
มาให้มันกินมื้อละเม็ดเหรอ
ยาดำน้ำ
3 เม็ด
มื้อละ3 เม็ด
วันหนึ่งอะวันกิน 3 เม็ด
เอานี่ใส่ไป
เช้ากลางวันเย็น
แล้วก็เตรียมตัว
มื้อละเท่าไหร่ มื้อละเม็ดใช่ไหม
วันละ3 เม็ด วัน
โอ้เยอะจริง
วันหนึ่ง 3 เม็ดก็3 มื้อสิ อย่างเย็นนี่เอาอย่างเย็นนี่เขาให้กินกี่เม็ด
เม็ดเดียว
เออ
ทุตเล
ก็ถูกแล้วยังพูดแก
แอะ
ฟังยาก
มื ออย่างนั้นแหละบอกว่าวันละ3 เม็ดก็แค่นั้นเอง3 เม็ดแต่กิน3 เวลา
เขางดวัน
มือ
งด มื้อไหนมื้อไปสิถ้า
เอาไว้นี่ดีกว่าเปลือง
ไม่งดหรอก
เกิด
ปุ๋ย
ไม่แดกแม่งเลยแหละกินทั้งเมื่อคืนนี้ป่านนี้ง่วงไม่หายไปกินน้ำเหี้ยอะไร
ไปในนาเราดีกว่า
แล้วก็กินไอ้นั่นก็ยาแก้
ไป
นั่นเหมือนกันใช่ไหมกองแดงอ่ะ
ใน นา
ไอ้นี่มันเป็นยาแก้อักเสบเฉยๆที่หมอนี่
นานานา
เออ
ให้มา
นา นานา
เออ
ไอ้ที่ว่ามันปวดมันแก้อักเสบนี่มันให้มา
เจอละ
แล้วมันดีขึ้นไหมเนี่ย
กิน
ดู ดูดูดู
มันก็ดีกินยามันก็ดีแต่ว่ามันง่วงมากเลยยา มันบอกเลยเขียนในซองกินแล้วมันจะอาจจะง่วงนิดหน่อย
มองไปเห็นประดับไว้ สวยงามมาก
อาจจะง่วงง่วงอะไรกินตั้งเมื่อวานไปพรุ่งนี้ยังไม่หายง่วง
ก็ไม่โทรไปถามเขาว่ายาเนี่ยกินแล้วมันห่วงมากเนี่ยทำไงหมอลองโทรไปถามก็ดูสิ เออเขาได้อันนี้ให้
โอเค
ถ้ามันดีมากก็กินครึ่งเม็ดดูสิครึ่งเม็ด มันเม็ดใหญ่ป่ะ
อื อฮึ
ถ้ามันกินนี่อยู่
ตุ๊ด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 
ลองลดไปที่ครึ่งเม็ด
ฮึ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  กระตุกโคตรของแท้ กระตุกของแท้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 ของแท้ แท้โคตร ก็เหลวอย่า
โทรไปถามก็ดูว่าเนี่ยมันกินแล้วมันห่วงมาก แล้วมันไม่หายห่วงก็โทรไปถามเขาอาจจะได้ลดให้
หืม เจ้าหมู จุดจุดจุด กระตุกได้ใจ
เปิดไฟไว้ทำไมวะ มันง่วงมากแล้วถามดูไม่โทรไปถาม
จังเกิลใหม่แฮะ หืม ป้าที่จะแพ็กแล้วนี่หว่า ก็ชิป โอ้ ต้นไม้ยังสูงเลย
เนี่ยไอ้เม็ดสีชมพูที่มันมาเนี่ย
หนูแมป
มันแรงก็ลดลงไปสิ โอ้โหแล้วมันให้มาเยอะแยะขนาดเนี้ย
สองอย่างเยอะแยะที่ไหนสองชนิดเนี่ย
ตั้งจุดชมวิวมั่งดีกว่า
ไอ้เนี่ยกินมันก็ง่วง
ชมวิว
นี่กินต้องกินต่อเนื่องนะเนี่ย กินข้าวกินเสร็จแล้วดีเลยเนี่ย มันไม่หายนี่มันแก้อักเสบ นี่อาจจะง่วงซึม มันว่าอะไรอ่ะ ชื่อยายฝนทำไมเอา
คลินิกที่ไหนมันเปิด6 โมงมันไม่ได้ก็ปิดแล้ว
มึงไม่โทรกูไม่ได้โทร กูถามว่ามึงอยู่บ้านทั้งวันมึงไม่โทรมึงโทรให้ ป่านนี้ เช้ากลางวันเย็น3 เวลา คลายกล้ามเนื้อยานี้อาจจะทำให้ง่วงซึม มี15 เม็ด ต้องลด ยานี่ก็ยาอันนี้มันแก้อักเสบอันนี้มันแก้อะไร กินอันนี้อันเดียวก็พอมั้ง เนี่ยแก้ปวดแก้อักเสบอันนี้
ใส่ที่จะแพ็คแล้วก็ตุกค่ะ
นี่หลังอาหารกินทันทีนะกินที่นี่อันเดียว มันก็หยุดกินไปนี่
ผ่านไปให้หมดบล็อกเลย นิดหนึ่ง
อันนี้ไม่ต้องกินกินอันนี้ มันแก้อักเสบนั่นน่ะ